ท่าอากาศยานดอนเมืองประกาศความพร้อมในการกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง หลังจากหยุดให้บริการไประยะหนึ่ง เนื่องจากประสบปัญหาอุทกภัย โดยจะมีเที่ยวบินพาณิชย์ให้บริการบินตามปกติเที่ยวบินแรกในเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 6 มีนาคมนี้ ท่าอากาศยานดอนเมืองอยู่คู่กับคนไทยมานานกว่า 90 ปี ซึ่งถือว่ามีความผูกพันกับประเทศเป็นอย่างมาก ซึ่งการเปิดให้บริการครั้งนี้ ท่าอากาศยานไทยก็ได้รับเกียรติจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี มาเป็นประธานงานประกาศความพร้อมของท่าอากาศยานดอนเมือง ถึงแม้สนามบินดอนเมืองจะถูกลดบทบาทลงเมื่อมีสนามบินสุวรรณภูมิเกิดขึ้น แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะสนามบินดอนเมืองยังสามารถเชื่อมต่อให้ผู้โดยสารไปถึงเป้าหมายได้ไม่บกพร่อง โดยว่าที่เรืออากาศโทอนิรุทธถนอมกลบุตร ผู้กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือทอท.ระบุว่าการเปิดให้บริการท่าอากาศยานดอนเมืองจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศ และยังส่งผลดีในการช่วยลดความแออัดที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิด้วย
เรามีความพร้อมในทุกๆด้านที่จะรองรับในเรื่องการให้บริการ และภาพก็ออกไปสู่สายตาประชาชนทั่วไป อันนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นความเชื่อมั่นได้โดยปรินัยอยู่แล้ว ความพร้อมในขณะนี้สิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกิจการบินทุกระบบ เรามีความพร้อมหมดนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ใช้รันเวย์ฝั่งตะวันออก ในการรองรับอากาศยานขึ้นลง อาคารผู้โดยสารเราก็ใช้ที่อาคารหนึ่งเป็นหลักนะครับ ซึ่ง สิ่งอำนวยความสะดวกนอกเหนือจากนั้นขึ้นมาก็มีความพร้อมที่จะใช้งานดังที่ในอดีตที่ผ่านมาก่อนอุทกภัย สิ่งอำนวยความสะดวกมีอย่างไรขึ้นมา เราก็มีรองรับในลักษณะเช่นเดียวกันครับ
ท่าอากาศยานดอนเมืองขณะนี้สามารถบริการได้เต็มที่เท่าที่เคยดำเนินการมาไม่ว่าจะเป็นความพร้อมของระบบไฟฟ้าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆทั้งอาคารและสถานที่ นอกจากการฟื้นฟูอาคารสถานที่แล้วท่าอากาศยานไทยยังได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินการด้านสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมของท่าอากาศยานโดยทำการอบฆ่าเชื้อและกำจัดกลิ่นตามมาตรฐานสากลที่ไม่มีสารพิษตกค้าง นอกจากนี้ท่าอากาศยานไทยยังตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยและสุขอนามัยของผู้ใช้บริการและผู้ปฏิบัติงานในท่าอากาศยานทุกคน ค่ะและนี่ก็คือความพร้อมของท่าอากาศยานดอนเมือง หวังว่าการเปิดให้บริการครั้งนี้จะนำมาซึ่งความเชื่อมั่นของนักลงทุนและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศโดยจะอยู่คู่กับคนไทยตราบนานเท่านาน วัชรพงษ์ไชยงามถ่ายภาพ รัชดาภรณ์ ม่วงทำ ทีมข่าว MB News รายงาน